สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันลอยกระทงของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะความรู้สึกของคนในงานกันค่ะว่า คนที่เขามีคู่หรือว่าคนที่เขาโสดที่เขาจะลอยกระทงแบบไหนนะคะ ไปเลยค่ะค่ะชื่ออะไรมาจากคณะอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการจังค่ะ
ชื่อไตเติ้ล
อยู่ปีสองค่ะ
มาจากคณะสีน้ำเงินเข้ม
อ๋อรู้สึกในงานลอยกระทงวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
นี้งานยิ่งใหญ่มากชอบมาก แบบว่าบรรยากาศแสงสีเสียงดีเวอร์
เออพอเราอยากรู้ว่า คนโสดหรือว่ามีคู่นี่ค่ะ เขาจะลอยกันแบบไหนเอ่ยแล้วคือโสดไหมคะ หรือว่าเป็นแฟนกัน
อันอันเป็นแฟนกันค่ะ
ว้า คือลอยกระทงแบบด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากเราเป็นเด็กไอทีเราก็ต้องลอยแบบไอที
อ๋อค่ะ
อ่ะเด็กเด็กไอทีลอยยังไงอ่ะไม่ใช่
ตอนนี้นะคะเขาก็จะมาสาธิตการลอยกระทงนะคะ
Oh my god!
สาธุ
สาธุสาธุ
ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรมาจากคณะอะไร
ชื่อเต้ยครับจาก ซี เอ ครับผม
อ่าชื่ออาร์มครับจาก ซี
ความรู้สึกในงานวันนี้ยังไงบ้างคะในความรู้สึกของเรา
อยากให้มีบั้งไฟอะครับผม
คนเยอะชิบหาย
ก็คือมีแฟนไหมคะ หรือว่าโสดหรือว่าลอยด้วยกันหรือว่าจะลอยกับแฟนคะ
อันนี้ผัวผมครับผม
เมียกันใช่ไหมคะ อุ้ยกอดกันให้ดูได้ไหมคะจากคณะอะไรคะ
ชื่อวินนี่มาจากคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ สาขาประวัติศาสตร์
ค่ะจากคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
ก็อยากจะถามนะคะว่าความรู้สึกในงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าอ่าเข้าปีหนึ่งเนาะเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้เป็นอย่างแรกก็คือรู้สึกตื่นเต้นมาก
จอยค่ะม่วนมากๆเลยคนเยอะสนุกมาก
การลอยกระทงของเราในวันนี้ลอยกับแฟนลอยกับเพื่อนหรือว่าลอยคนเดียวคะ
ลอยกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนค่ะเพราะว่าโสดจีบได้นะคะ
Hey, bro. What? Oh my God!
นะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะชื่ออะไรนะคะ แล้วก็อยู่คณะอะไรคะ
ชื่อชื่อกันครับคณะเภสัช
ค่ะก็อยากจะถามนะคะว่าความรู้สึกในงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับ
ก็จะถามนะคะว่าลอยกระทงวันนี้นะคะ คือเขาจะลอยแบบไหนลอยกับแฟนลอยกับเพื่อนหรือว่าลอยคนเดียว
ลอยลอยกับเพื่อนครับ
ลอยกับเพื่อนนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะพี่ชื่ออะไรอยู่คณะอะไรคะ
ชื่อก๊อตนะครับ อยู่วิทยาลัยการเมืองการปกครองครับ
การของงานลอยกระทงของมหาลัยปีนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับ เพราะว่าก็ทุกคนก็รู้กันนะครับว่าโควิดที่ผ่านมาก็ทำให้ไม่มีกิจกรรม แล้วก็ด้วยตัวกับผมเองที่เพิ่งอยู่ปีสองนะครับก็เลยก็เลยเพิ่งเจอกิจกรรมแบบนี้ในในมหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นลอยกระทงในมหาวิทยาลัยซึ่งปกติก็ลอยกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นคณะดำเนินงานนะครับคณะดำเนินงานมาลอยกระทงด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ลอยกับคณะดำเนินงานไปแล้วนะครับเป็นบางส่วนไปแล้วประมาณนี้ครับ
แล้ววันนี้มาลอยกระทงกับใครคะ
มาลอยกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่อยู่เอกรัฐประศาสนศาสตร์วิทยาลัยการเมืองการปกครองด้วยกันนั่นเอง
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼，热爱。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรมาจากคณะอะไรคะ
ไปยาบัวลอยไอบีมค่ะพิงพิงค่ะอะไรเอ่ยประจักษ์ชีวาค่ะ
วันยองค่ะไผ่
จากคณะอะไรกันคะ
วิทยาการสารสนเทศค่ะ
นี่นะคะ จะมาถามความรู้สึกในงานลอยกระทงของมหาลัยวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
มีแต่คนมีคู่มาเต็มเลย เราแบบเออเสียใจเนาะเสียใจ
คนฉ่ำค่ะ
ทั้งกลุ่มค่ะ เจอคนหล่อที่จริงใจโดยเฉพาะหนุ่มแว่น
เจอเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ลอยค่ะ มือถือกระทงค่ะ
แล้ววันนี้มีคู่มาลอยหรือว่ามากันแค่นี้แล้วก็ลอยแค่นี้คะ
มาแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ